มาเอาไอ้วินนี่ก่อนเลย
ເອົາ
วินนี่
ໂບນັດ
เราจะเอาพ่อ เอายัง
ເອົ້າ ກອງນີ້
เอาถ่ายยัง
ຖ່າຍເອົາກະຕ່າຍເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ
เอาลูกอยากเนียน
ເອີ ຢ່າງນີ້ກໍນຽນເອົາປະຊະແຫຼະ.
เดี๋ยวลูกสิเนียน อ่ะ
ມັນຢ້ານເດ້ຫະ.
เขาไปเนียนอยู่ในคอก
ແມ່ມັນເຂົ້າໄປເບິ່ງນຳ.
นี่สมาชิกตัวแรกของเรา
ໃສ ໃສມາ ເບິ່ງເບິ່ງ.
นั่นก็คือพี่ตั๊ด
<laughs> ມັນຢ້ານ ມັນ ຕົກໃຈ ເຂົາໃຫ້ຈັບມັນ ຈັບມັນຕົກໃຈເນຍ ມັນຢ້ານປົງມັນຕີ ເອີ ໃຫ້ຈັບແບບນັ້ນ ເອີ
ดอดอดอ นี่นั่นก็คือพี่ตั๊ดขนเข้มมาก
ໜ້າ ຄືເຈົ້າເນາະ ພີ່ຕັດນີ້.
พี่ตั๊ด น้องเธอตายแล้วเนาะ สวัสดี ข่อยคือพี่ตั๊ด ข่อยมาจากอีแม่ชื่อว่าวินโน่นั่นเองเนี่ย
ເຊັດຂີ້ເຮົາກ້ຽງໆເດີ້ ຈົນໃນຕີນເຮົາຊິເປື້ອນ ເຫັນບໍ່ ຕີນເປື້ອນ ເປັນຂີ້ຕົວເອງ ຕີນເປື້ອນ.
มาอยู่นี่สมาชิกตัวแรกอ่ะบ่ย่านบ่บ่ย่านหรือบ่ไอแม่เศร้าย่านแล้ว จับครั้งแรกก็บ่ย่านแล้วบ่ย่านเลยเนาะบ่ย่านเลยเนาะ มาจากนั้นตัวที่สองไผ่นี่สิเป็นตัวที่สองสองตัวนี้แม่มันเหรอจะเป็นตัวที่สองดูว่าไอ้นี่อ้อยวินไอซินแน่นอนไอซิน มาจับไอซินได้แล้วครับ
ອ່ະ ມັນຢ້ານ ມັນຕົກໃຈເດ້ລູກ
เชอะเชอะ
ເຂົາໃຫ້ ຈັບໄປໄດ້ກະຕ່າຍ ເອີ
มามา อันนี้ชื่อว่าไอซิน สีเทา ดูสิ ดูตีน ตีน ตีนไปขี้โอ้ย
ມັນຕົກໃຈລູກ ມັນຊິບໍ່ເຈັບຫວາ?
เดี๋ยวดู
ລູບຫົວມັນ ລູບຫົວມັນ ປົກມັນພື້ນຫັ້ນແຫຼະ ເອີ.
นะเห็นไหม คนนี่มนุษย์มันก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไปนะเธอรู้ไหม
ມະນຸດຂີ້ເໝັນ.
อ่ะยโอ้โหอยู่ดีๆครับไอซินอยู่ดีๆน้องน้อย น้องน้อยที่สุดในจักรวาลพอมันก็กล้าแล้วดูสิน้องน้อยน่ารักด้วยอะเจ๊ดูสิแคลบิดี้หน่อยจะน่ารักที่สุดอะเจ๊เจ๊โอ้โหตอนนี้ไม่เลยจับ ไม่อยากจับพ่อมันแม่มัน แต่อยากจับลูกมัน เพราะว่าลูกมันเหลือคนที่ยังไม่ทันได้จับ อันนี้จับแล้ว อันนี้จับแล้ว แม่มันนี่ให้จับทุกครั้งเลย ลูกจะไม่กล้าลี้อยู่ตรงนั้นเหรอ ได้ครับ ถ้าเปิดนี่ออกกับเรา ออกมา ออกมา ขอแต่ลูกอย่าอยู่นี่นะ ก็เอากระต่ายออกมาหนึ่งตัว
ອ້າວ ໄປ ວົນມານີ້
อาจุอาจุ
ມັນຢ້ານ ມັນ ຕົກໃຈນະ
จะออกเขาจะออกเขาจะ
ເດັກ ໂຕນ້ອຍມັນບໍ່ເຄີຍ
เอาจะออกเอามาสิโอ้โห
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ມ້ຽນໃຫ້ມັນ ກ້ຽງໆ ຕິ
ฉันจับแล้วนะคนนี้ มันยังบอกกินเกลี้ยง เกลี้ยงเลยเด้
ໂອ້ຍ ກ້ຽງຈັ່ງພຸ້ນ ເບິ່ງ
ดูให้ย่านนอนนี่
ໂອ້ ນອນໃນໃສວ່າແມ່ຄືບໍ່ເຫັນ
อีแม่บ่เห็นติอีแม่เขาอีลูกว่าอีแม่ต้องอ้วก มันหลายโต
ແມ່ນຊະບໍ່
โดย
ກໍຄັກໆ
อะถึอะถึอะถึเออแกต้องไม่ยอม ฉันจะไม่ยอม ให้กระต่ายถูกหมากินจะขาดได้ได้ได้ มีความสุขแล้
ອ້າວ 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 ຄືເພິ່ນເອົາເຄື່ອງໄມ້ເຄື່ອງມືອອກມາລ້າງ
ว โอเค เอาล่ะเอา มีความสุขแล้ว ครับ เดี๋ยวอาจจะ
ເອົາລ້າງເດີ້ ລ້າງທັງມື ລ້າງທັງເຄື່ອງໄມ້ເຄື່ອງມືເດີ້
โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่ออก ไม่ออกล้อเล่นใช่ไหม คือภาษาลาว อยากกดอ้วก
ອ້າວ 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 ໂຕນັ້ນພັດບໍ່ ນີ້ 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 ຄືຍັງບໍ່ລ້າງແນ່
ลูกสิเอาโฟม ลูกสิเอาโฟมมาล้าง
ເອີ ເອົ້າ ຄືບໍ່ໄປລ້າງຢູ່ບ່ອນຮົ່ມ
บอกอยากล้างอยู่บน ขี่อดีพดอ้วก
ເອົາ ພໍແລ້ວ ສ່ຳນັ້ນຍັງຊິໄປຊວນຂີ້ເຫຍື້ອຢູ່ ນີ້ເລີຍລ້າງແຕ່ອັນນີ້ໃຫ້ພໍ່
โอ้
ຈັກໜ້ອຍພໍ່ມາລາວໂບກອ່າງ
มีแต่ขี้
ຕິດ <laughs> ລາວຊິຫາຍຫົວແຫຼະ
เอื้อยอยากเอามาให้ลูก
ເອົ້າ ກໍບໍ່ມີອັນນີ້ເຈົ້າກໍບໍ່ແລ້ວ
โอ้โห มีแต่ขี้กระต่ายเต็มเลยเนาะอีพอมาโบก แย่งบอล ยังมีขี้กระต่ายติดอยู่
ໂອ້ ສະອາດແລ້ວ ພໍແລ້ວ ອັນສ່ວນຂີ້ເຫຍື້ອຈົນນັ້ນມັນກໍຖືກດິນເປື້ອນຄືເກົ່າ ມັນແດດນະ ໄປ ຟ້າວຂຶ້ນມາ.
ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อย โอเค กลัวฆาตกรมันจะมาฆ่านะ
ປ່ອຍຄາດຕະກອນອີກແລ້ວ ນາງອາມົງອາດ <laughs> ເວົ້າອີ່ຫຍັງກໍມີແຕ່ຄາດຕະກອນ.
มันฆาตกรอีหลีนะ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน ก็เพราะเจ้าคนเดียวเลย ผ่านปาก ปากน้องแม่ลูกอะ
ພໍແລ້ວຕິບັດນີ້?
โดย